สวัสดีครับผมอยู่กับช่องสีนะนะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็เป็นการทำอาหาร อี พี ที่สองนะครับ คือวันนี้ผมจะมาทำตำมะยมนะครับ ก็คือแบบว่ากินของอร่อยแซ่บๆอะไรเงี้ยเออโอเค เรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับ วัตถุดิบแรกนะครับมะยมนะครับ วัตถุดิบที่สองนะครับพริก กับกระเทียมนะครับพริกนี่ต้องใช้พริกแห้งนะครับ มันถึงจะเผ็ดเร้าใจ อันที่สามนะครับ น้ำตาล วัตถุดิบที่สี่นะครับ น้ำปลา วัตถุดิบที่ห้านะครับ น้ำปลาร้า วัตถุดิบที่หกกุ้งแห้งนะครับ และวัตถุดิบสุดท้ายก็คือผงนัวนะครับ หรือผงชูรสนะครับ วิธีแรกนะครับ ผมเอาพริกแล้วก็กระเทียมนะครับ ใส่ลงไปนะครับ แล้วผมก็ทำการตำนะครับ แล้วแต่คนชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะครับตำเลย แต่ผมตำแรงมากไม่ได้นะครับ เพราะว่าโต๊ะบ้านผมมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ก็ละเอียดแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเอาทำการเอามะยมนะครับ มาตำต่อนะครับ มะยมนี่มะยม โอเค ตำเลยนะครับ ใส่ใช่ไหม ใส่ทีนิดก่อนนะครับ เพราะว่า มะยมถ้ามันเยอะเกินมันจะกระเด็นออกนะครับ ถ้าตำไม่ได้ก็กดเลย ไม่ให้มันแตกนะครับ เพราะว่ามะยมมันตำยากนะครับ ใช้แรงนิดนึงนะครับ ตำยากมาก นี่นะครับ ก็ตำแล้วก็บดๆนะครับ เพราะว่ามะยมมันเนื้อมันแข็งมากนะครับ ตำแรงไม่ได้เพราะว่ามันจะกระเด็น ใส่ไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ตำยากหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการใส่เครื่องปรุงเลยนะครับ อย่างแรกเลยผมจะใส่พวกอ่าผงชูรสก่อน ผงชูรสไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ต่อไปนะครับผมผมก็จะทำการใส่ น้ำปลานะครับ มะนาวไม่ต้องใส่นะครับ เพราะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว คนๆก่อนนะครับ ให้มันเข้ากันก่อน โอเคครับผมต่อไปเป็นการใส่น้ำตาลนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลเลยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเพราะว่ามันจะหวานมาก ใส่พอเหมาะพอดีประมาณนั้น ตามเลยครับ โอเคครับผมต่อไปผมก็จะทำการใส่น้ำปลาร้านะครับใส่หมดเลยนะครับเพราะว่าผมกะปริมาณมาแล้วนะครับ ตามครับ แซ่บๆด้วยสู โอเคครับ หน้าตาก็อาจจะดูน่ากินโคตรๆนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ทำการใส่กุ้งแห้งนะครับกุ้งแห้งกุ้งแห้ง เพื่อเพิ่มเพิ่มสีสันแล้วก็ ให้มันดูน่ากินยิ่งขึ้นนะครับ ใส่หมดเลยก็ได้ ครับต่อไปเป็นการเทใส่จานนะครับนี่เทใส่จานเลย โคตรน่ากินอ่ะครับ โอเคครับผม นี่ครับผมต่อไปเป็นการชิมนะครับผมจะชิมเลยแบบฝีมือผมว่าจะอร่อยแค่ไหน ชิมกัน โคตรอร่อยอะครับ อืมอร่อยมาก อืม อย่างอร่อยครับ อืม รสชาติก็จะแบบว่าเปรี้ยวนำนะครับเพราะว่ามันเป็นมะยม ก็คือเปรี้ยวเผ็ดหวานเค็มมาครบรสเลยนะครับ อร่อยมาก ไม่คิดว่าตำครั้งแรกจะอร่อยขนาดนี้อืม น้ำต่อ อืม โอ้อร่อยมากนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผม ก็ใครชอบก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมข้างล่าง ก็ผมจะทิ้งเฟซผมไว้ข้างล่างผม Facebook ไปติดตามกันด้วยนะครับ โอเคครับผมแค่นี้นะครับผมคลิปก็สวัสดีครับ เป็นไง
อืม อร่อยนะทุกคน
อืมอร่อยก็ อร่อยไหมล่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยใช้ได้ใช้ได้
บอกแล้วของอร่อย กินต่อกินต่อ เหมือนแบบว่าจากร้านนะครับ
อร่อยจริงนะ
โอเคไปไปจบคลิปครับผม